ดีค่ะทุกคน อืม เจอกันอีกแล้วนะคะ ฝนได้สั่ง อ่า มาคลิปนี้นะคะ ฝนได้สั่งหนังสือไป สี่เล่ม นี่ นี่ สี่เล่ม กับทางร้านนายอินนะคะ เป็น นายอินนี่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ในเครือของอมรินทร์บุ๊กนะ หลายคนรู้แหละ <laughs> เออ อยู่ในเครือของอมรินทร์บุ๊ก แล้วในช่วงวันที่สามถึงแปดพฤศจิกามั้ง มันเป็นโปรโมชั่นงานหนังสือ คนที่ไม่ได้ไปงานหนังสือ เออ ก็จะมีโปรในเว็บของร้านหนังสือนายอิน ถ้าสั่ง หนึ่งถึงสาม เล่มอะ ลดเล่มละ สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ถ้าสั่ง สี่เล่มขึ้นไปอะ ลดเล่มละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าสั่งประมาณ อ่า สั่งครบ หกร้อย บาทขึ้นไป ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ ฝนก็สั่งมา สี่เล่ม ได้ส่วนลดเล่มละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รวมทั้งหมดก็เกือบพันอ่ะ เออ สี่เล่มเกือบพัน ก็ส่งฟรีนะคะ มาถึงเร็วมาก ก็สั่งไปเมื่อประมาณวันเสาร์ ได้เมื่อวาน เมื่อวานวัน วันพุธ เออ ก็เร็วอยู่ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่า ว่ามีเล่มไหนบ้าง ห่อมาดีมากนะคะ มีการกระแทกอะไรดีมาก เอาจริงๆ ส่วนใหญ่เวลาฝนสั่งหนังสืออะ ฝนจะ ยังไงวะ แกะไม่ออก ฝนจะแอบแม่ซื้อหลายครั้งแล้ว เหมือนเรื่องไอ้เรื่อง <coughs> แกะนี้แล้วกันเนาะ ไม่มีความเป็นผู้หญิงเลยนะคะเนี่ย ดูแข็งมาก <laughs> เฮีย โอ้โห แบบติดสกอตเทป อ่า แน่นหนามากนะคะ ห่อมาแน่นหนามาก ดึงไม่ออกเลย ไม่มีกรรไกรด้วยอ่ะ ทำไงดี ออกไงวะ อืม เสียดาย แต่ว่าแกะมาแล้ว อือหือ อือหือ นี่ เรามาดูกันเลยนะคะ แกะมาแล้ว อืม ก็สั่งไปสี่เล่ม ได้ที่ขั้นมาแถมที่ขั้นมาสี่อันนะคะ มังกรอะไรเนี่ย มังกรอำพรางสอง มาดูกันค่ะว่าฝนสั่งอะไรไปบ้างเนาะ นี่นะคะเป็น ใบเสร็จ โอเค มาเล่มแรกเลยตามเรียงตามใบเสร็จรับเงินนะ <laughs> ก็เรื่อง เจ้าหงินนะคะ ของบินหลาสันกาสันกาลาคีรีนะคะ อ่า พิมพ์ครั้งที่ยี่สิบเก้าแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องอ่ะรวมเรื่องสั้น รู้สึกว่าจะเป็นหนังสือ วรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่ง เอเชียซีไรต์นะคะ เล่มนี้ ฝนได้อ่าเพื่อนอ่ะมันแนะนำหนังสือฝนก็เลย ข้ออาจารย์ก็บอกว่าเล่มนี้อ่าดี ก็เลยซื้อมาลองอ่านดู นะคะ เดี๋ยวอ่านแล้วจะมารีวิวนะคะ ค่ะ เจ้าหงินนี่ ราคาปกอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท เราได้ส่วนลดไป ยี่สิบสี่ บาท เหลือแค่เล่มละ เก้าสิบหก บาทนะคะ ต่อไป คือ อืม เล่มนี้เล่มนี้ฝนอยากได้มานานมาก แล้วมันแพงไง เออ แพงจริงๆ ชายร้อยปี ผู้ปีนออกทางหน้าต่างแล้วหายตัวไป อ่ะ เล่มนี้ราคาเต็ม สามร้อยเจ็ดสิบ บาท ฝนได้ส่วนลดมา เจ็ดสิบสี่ บาท เหลือเล่มละ สองร้อยเก้าสิบหก บาท ถือว่าคุ้มมากทุกคน จริงๆ คุ้มจริงๆ เดี๋ยวรีวิว อ่า เดี๋ยวอ่านแล้วจะมารีวิวนะคะ ต่อไป เล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ฝนอยากได้มาก มานานแล้วอยากได้ อ่า ชื่อเรื่องว่า ร้านขนมแห่งความลับ อืม เป็นนิยายสืบสวนสอบสวนนะคะ แล้วก็เล่มเนี้ย เป็นเล่มที่ส่วนใหญ่ฝนอาจจะอ่านวรรณกรรมของแบบฝรั่งอะไรแบบเนี้ย อะไรไงวะ ของ เออ ภาษาเป็นวรรณกรรมของอังกฤษอะไรแบบนี้มากกว่า แต่เล่มเนี้ยเป็นเล่มที่รู้สึกว่าหน้าปกมันน่ารัก เออ แล้วก็เคยอ่านเรื่อง อ่านเรื่องแบบเรื่องย่อ เรื่องแนะนำเล่มหนังสือว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงอะ แล้วฝนเป็นคนที่ชอบวรรณกรรมแนวสืบสวนสอบสวน ก็เลย เป็นเล่มแรกที่เป็น อ่า ญี่ปุ่น ใช่ เป็นเล่มเล่มแรกที่เป็นวรรณกรรมญี่ปุ่นที่ฝนเลือกที่จะซื้อมา เดี๋ยว เล่มนี้ราคา สองร้อยเก้าสิบห้า บาท ได้ส่วนลด ห้าสิบเก้า เหลือเล่มละ สองร้อยสามสิบหก ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพราะเล่มนี้ก็ สองร้อยเก้าสิบห้า ก็ไม่ได้ถูกนะคะ เกือบ สามร้อย ถ้าไม่รู้โดนแน่ๆ แล้วก็อีกเล่มนึง เล่มนี้เป็นเล่มที่ ฝนเห็นว่าเห็นมัน ขึ้นมาในหน้าฟีดใน Facebook เออ ฟีดข่าวในหน้า Facebook แล้วก็ ฝนรู้สึกว่ามันน่าสนใจ มีชื่อเรื่องว่า พี เอส วาย คิว จิตวิทยจิตวิทยานั้นไซง่ายแท้ยังถึง อืม คือเป็นคนที่ชอบเรื่องจิตวิทยาอะไรแบบเนี้ยแบบการมองคนแล้วแบบใช้จิตวิทยารู้สึกว่ามัน ยังไงแล้วใช้ความคิดอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ รู้สึกว่า ชื่อเล่มมันน่าสนใจ แล้วราคาเต็มมันอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ แล้วเราอะได้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ส่วนลดไปเจ็ดสิบบาทเหลือเล่มละสองร้อยแปดสิบบาทเองทุกคน สองร้อยแปดสิบ คือแบบมันคุ้มมากเราก็เลยแบบเออเอาเอาก็เอา แล้วสีปกอะน่าสนใจฝนก็เลยโอเคเดี๋ยวลองอ่านดูแล้วอ่านจบแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวนะคะ อ่ะ เราไม่ได้ขึ้น ตอนต้นนะว่าเราจะมาแกะกล่องหนังสือที่เราสั่งไปสี่เล่ม ก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวขึ้นไว้ที่ชื่อคลิปว่ารีวิวอ่าการแกะ กล่องสั่งหนังสือ ของ นายอินก็คือเครือของอมรินทร์นั่นแหละค่ะเดี๋ยวถ้าฝนอ่านเล่มไหนแล้วจะมารีวิวนะทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบาย